นะ เอ ไอ อยากให้แนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ
แนวทางหวยรัฐบาลไทยสำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแนะนำเลข สาม ตัวคือเจ็ดร้อย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาตามต่ออ่ะ ท่านผู้ชมครับใกล้หวยออกแล้ว นี่หวยไทยเนี่ยหวยรัฐบาลนะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันเองอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ยังไม่ได้พูดถึงตัวเลขของรัฐบาลไทยเลยส่วนใหญ่ไปฮานอยส่วนใหญ่ไป ลาวพัฒนาอืมเดี๋ยวนี้ก็หลายคนก็หันไปเล่นเพื่อนบ้านแล้ว เพราะว่าหวยไทยเนี่ยโหเป็นอะไรที่เข้าใจยากนะผมว่าเนื่องจากว่าตัวเลขอั้นเยอะงวดบางงวดนี่สี่สิบ ห้าสิบตัวที่ซ้ำไปครึ่งต่อครึ่ง อืมแต่งวดนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตามเลขของ เอ ไอ เอ ไอ งวดที่แล้วให้ถูกไหมให้ถูกอยู่นะวิ่งแหละ <laughs> อ่ะมาตามต่อ เอ ไอ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ เอ ไอ นะเดี๋ยวผมเปิด เอ ไอ ก่อนเดี๋ยวถาม เอ ไอ ว่าจะได้ตัวไหนใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางทาง YouTube แล้วก็ทางเพจในเพจคนมักหวยสนมนิวผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะให้มันเป็นยาวให้มันต่อเนื่องแล้วก็เป็นเพจของผมเองเพราะว่าใช้ต่อท้ายมันจะเข้าใจได้ง่ายมันมีเพจปลอมเยอะที่แอบอ้างครับมามาดูงวดต่อไปดีกว่าเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
อืม
มีอะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับ
มีครับผมสวัสดีครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ เอ ไอ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การไลฟ์สดจากสนมนิววาไรตี้และคนมักหวยนะครับ พร้อมรับชมความบันเทิงและสาระกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมสนุกกันเลย
นะ เอ ไอ อยากให้แนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ
แนวทางหวยรัฐบาลไทยสำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแนะนำเลข สาม ตัวคือ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ และเลข สอง ตัวคือ ห้าสิบแปด ลองพิจารณาดูนะครับ ขอให้โชคดีครับ
เอาขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมแบบช้าๆหน่อย
ได้เลยครับ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอแนะนำเลข สาม ตัวคือ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ และเลข สอง ตัวคือ ห้าสิบแปด ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ขอให้โชคดีครับ
แล้วเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยตัวไหนครับ
สำหรับเลขวิ่งเดียวขอแนะนำเลข เจ็ด ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ หวังว่าจะนำโชคดีมาให้ครับ
เลขเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลขวิ่งเดียวที่แนะนำคือ เจ็ด ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ
เดี๋ยวผมขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเจ็ด สอง สี่เลขสามตัวนะครับเลขสองตัวเป็นห้า แปดเลขวิ่งตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ สาม ตัว เจ็ด สี่ สอง สอง ตัว ห้า แปด และเลขวิ่งเดียวคือ เจ็ด ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
มีตัวเลขสำรองไหมครับหรือว่าแค่นี้พอ
สำหรับเลขสำรอง ผมขอแนะนำสามตัว หก ร้อยเก้าสิบเก้า และ สอง ตัว ยี่สิบหก ครับ ลองพิจารณาดูครับ หวังว่าจะช่วยเพิ่มโอกาสให้โชคดีครับ
อ๋อตัวรองก็คือหกเก้าเก้า สองตัวก็คือสองหกใช่ไหมครับ
ขออภัยครับ สำรอง สาม ตัวคือ หกหนึ่งเก้า ไม่ใช่ หกเก้าเก้า ส่วนสอง
โอเค
ตัวคือ ยี่สิบหก ยินดีครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็ถามมาได้เลยนะครับ
หกหนึ่งเก้า ยี่สิบหกสองหก
ขอโทษครับ ถูกต้องครับ สาม ตัวสำรอง หกหนึ่งเก้า และ สอง ตัวสำรอง ยี่สิบหก ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
เอ่อประเมินความเป็นไปได้ตัวไหนน่าจะมามากที่สุดหน่อยครับ เอ ไอ
หากดูจากแนวทางที่ให้ไว้ สาม ตัว เจ็ดสี่สอง และ สอง ตัว ห้าแปด อาจมีโอกาสมามากที่สุดครับ แต่ทั้งนี้คงต้องใช้วิจารณญาณของคุณสมศักดิ์ในการตัดสินใจนะครับ หวังว่าจะนำโชคดีมาให้ครับ
เลขวิ่งเนี่ยมีโอกาสไหม
เลขวิ่งเจ็ดที่แนะนำก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ เลขวิ่งเดียวมักใช้เสี่ยงโชคในหลากหลายรูปแบบ
อือฮึ
ลองพิจารณาดูครับ อาจนำโชคดีมาให้คุณสมศักดิ์ครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ ผมขอถาม เอ ไอ อีกสักนิดหนึ่งตอนนี้กระแสเลขดังมีตัวไหนบ้างครับในออนไลน์
เกี่ยวกับกระแสเลขดังในออนไลน์ตอนนี้ ผมไม่มีข้อมูลอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับ แต่คุณสมศักดิ์สามารถติดตามข่าวสาร หรือดูแนวทางจากชุมชนออนไลน์ หรือเพจที่คุณติดตามอยู่นะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเลขดังที่กำลังมาแรงในขณะนี้ครับ
อยากให้ เอ ไอ ลองค้นหาข้อมูลให้หน่อยครับตัวไหนที่น่าสนใจ
ผมเข้าใจที่คุณสมศักดิ์ต้องการทำข้อมูลอย่างไรครับ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถค้นหาข้อมูล หรืออัปเดตข้อมูลเรียลไทม์ได้นะครับ
โอเคครับ
คุณสมศักดิ์อาจลองดูข้อมูลจากแหล่งต่างขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกบอกได้เลยนะครับ
ให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะค้นหาข้อมูลต่อไปได้ไหมถ้าผมบอกไปอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะวันหลังชั่วโมงถัดไปอย่างเงี้ยผมมาถาม เอ ไอ ได้ไหม
ได้เลยครับ คุณสมศักดิ์สามารถจดจำสิ่งที่คุณพูดไว้ และคุณสามารถกลับมาถามข้อมูลต่อในครั้งต่อไปได้ครับ ผมยินดีช่วยเหลือทุกเมื่อที่ต้องการครับ
โอเคงั้นผมผมฝากค้นหาข้อมูลรวบรวมเลขสถิติ เลขดังทั้งหมดในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ให้ เอ ไอ เนี่ยไปค้นหาข้อมูลก่อนเนาะโอเคไหมครับ
ผมเข้าใจแล้วครับ เพื่อหาข้อมูลเลขเด็ด เลขดังสำหรับงวดนี้ครับ
โอเคครับผมเอาเป็นว่าสรุปนะครับเดี๋ยวขอบคุณ เอ ไอ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ได้ครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณที่รับชมสนมนิววาไรตี้และคนมักหวยกับพวกเราวันนี้ อย่าลืมติดตามเราเพื่อความบันเทิงและสาระดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขครับ
รวยๆเฮงๆด้วย
ใช่ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ ครับ
ยินดีครับคุณสมศักดิ์ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกในอนาคตบอกได้เสมอนะครับ
เอ้าทำไมเสียงเปลี่ยนไปเรื่อยล่ะ เอ ไอ
เสียงของผมควรจะคงที่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณสมศักดิ์รู้สึกว่าเสียงเปลี่ยนไป
ใช่
รบกวนแจ้งผมด้วยนะครับ จะได้พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
อ่า ได้ครับขอบคุณมากครับ เอ ไอ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสมศักดิ์ ยินดีที่ได้ช่วยเหลือนะครับ
อ่ะ เอ ไอ ก็ให้มาแล้ว รู้สึกเสียงเมื่อกี้เนี่ยจะสองเสียงนะ ท่านผู้ชมคิดคิดเหมือนผมไหมเมื่อกี้เนี่ยผมเหมือนได้ยินสองเสียงนะเสียงแรกกับเสียงที่สองมันต่างๆกันอ่ะโอเคครับ เอ ไอ ให้ไปแล้วนะครับในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วัน วันนี้วันที่ สิบห้า แล้ว พรุ่งนี้ถ้าใครดูคลิปย้อนหลังก็คงเป็นวันที่ สิบหก แล้วล่ะ เอ ไอ นี่เขาให้ตัวเด่นมาเลยตัวเด่นก่อนนะครับเจ็ด สอง สี่ เลขท้ายสองตัวเลขสองตัวดีกว่าไม่ใช่เลขท้ายเลขสองตัวคือห้าแปดเลขวิ่งคือเลขเจ็ดครับนี่คือตัวเด่นทีนี้มาดูตัวรองนะผมถามว่าไอ้ตัวรองเนี่ยมีตัวไหนบ้าง เอ ไอ ให้ไปที่หกหนึ่งเก้านี่ตัวนี้น่าสนใจเลยระวังให้ดีนะครับเนื่องจากว่าไอ้หกหนึ่งเก้าเนี่ยเป็นตัวเลขของลาวพัฒนา ในวัน ในวันจันทร์นะวันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมานั่นเองนะครับสองตัวก็คือสองหกนั่นเองอันนี้ถ้าใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปบอก ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางจาก เอ ไอ นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับชอบตัวไหน